นี่นะครับ นี่คือของที่ผมสั่งมานะครับ ที่เพิ่งได้นะ ที่ได้รับวันนี้นะครับ เราจะมาแกะดูกัน ว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ผมยังไม่ได้แกะดูข้างในนะครับ ว่ามันเป็นยังไง
นี่นะครับ
ก็แกะออกมาก็จะประมาณนี้ เป็นถุงสองช่องนะ นี่คือท่อนหน้า รู้สึกว่าน่าจะเป็นท่อนบนนะครับ แล้วเราก็มาดูอีกท่อนหนึ่งนะ ท่อนนี้ รู้สึกว่ามันมีรอยหักนะครับ นี่รอยหักตรงปลายนี้นะครับ เป็นรอยหัก นี่คือที่ผมได้มานะครับ ที่ว่าผมสั่งในบริษัท สั่งในไอ้นี่นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ผมเพิ่งแกะนะครับ